มาดูกันค่ะในคอลัมน์ หน้าหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนี่แหละหมูฝั่งคะกับคอลัมน์ชุมทางบางนาค่ะโดยคุณประชาบุรพาวิถีเขียนเอาไว้พรรคลูกข้าวนึ่งโทนี่กับธรรมนัสค่ะ เซียนการเมืองพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามั่นใจเบอร์ไหนพรรคพลังประชารัฐถึงตัดสินใจที่จะร่วมหัวจมท้ายกับพรรคเพื่อไทยในการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องของระบบเลือกตั้งคนทั้งแผ่นดินเนี่ยต่างรู้ดีว่าระบบเลือกตั้งบัตร2ใบสสแบบแบ่งเขต400คะแนนและแบบบัญชีรายชื่อ100คนไม่มีใครที่จะสู้คุณทักษิณชินวัตรได้อย่างแน่นอน ชัยชนะแบบแลนสไลด์ของพรรคไทยรักไทยเมื่อปี 48 ยังตามมาหลอนนักการเมืองรุ่นเก่าหลายคนไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์และพรรคชาติไทยพัฒนา ผลการเลือกตั้งสสปี 62 พรรคพลังประชารัฐได้สสเขตเนี่ย97 ที่นั่ง ซึ่งเป็นข้อมูลนะคะในเดือนมีนาคม 62 เนี่ยเจาะลึกลงไปในสสเขตของพรรคพลังประชารัฐปรากฏว่าเป็นอดีตสส37 คนที่เคยสังกัดพรรคเพื่อไทย 22 คนด้วยกัน พลังประชารัฐเนี่ยอุดมไปด้วยนักเลือกตั้งมากประสบการณ์ที่เคยสังกัดพรรคไทยรักไทยมาก่อนทั้งสิ้นย่อมรู้ดีแล้วค่ะว่ากติกาแบบนี้ใครได้เปรียบเสียเปรียบและเพราะอะไรพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและก็ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคนั้นถึงอห่อหมกกับพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะแก้รัฐธรรมนูญนะคะในเรื่องของบัตรเลือกตั้ง2ใบนี้ ทั้งที่พรรคของตัวเองเนี่ยเสียเปรียบ จริงๆแล้วร้อยเอกธรรมนัสเองคงอยากทำพรรคพลังประชารัฐให้เป็นพรรคขนาด30ที่นั่งเน้นพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ขายความเป็นพรรคลูกข้าวนึ่งไม่ได้คาดหวังจะเป็นคู่แข่งของพรรคเพื่อไทยสูตรสำเร็จจากชัยชนะในการเลือกตั้งซ่อมอาจจะเป็นโมเดลหนึ่งที่ทำให้ร้อยเอกธรรมนัสนั้นมีความมั่นใจค่ะในการปักธงสสเขตบวกกันกับพันธมิตรการเมืองท้องถิ่นที่ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งนายกอบจ.บางจังหวัดในภาคเหนือเลือกตั้งปี 62 สมรภูมิภาคเหนือพลังประชารัฐมีสสทั้งหมด 24 คนแยกเป็นพะเยา 2 คนตาก 2 คนกำแพงเพชร 3 คนสุโขทัย 2 คนพิจิตร 3 คนพิษณุโลก 2 คนนครสวรรค์ 4 คนลำปาง 1 คนและเพชรบูรณ์ 5 คนแต่ว่าตัดสุโขทัยและเพชรบูรณ์ออกไปที่เหลือเนี่ยธรรมนัสก็ยังมีหวัง ตอนหาเสียงเลือกตั้งซ่อมที่ลำปาง ร้อยเอกธรรมนัสเองก็หาเสียงด้วยยุทธศาสตร์พรรคลูกข้าวนึ่งไม่ว่าสสพรรคไหนถ้าหากว่าเป็นสสภาคเหนือนั้นต้องมารวมตัวกันพัฒนาท้องถิ่นเขาไม่มีการโจมตีพรรคเพื่อไทยแต่ว่าขายฝันความเป็นลูกข้าวนึ่ง ด้านหนึ่งเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสเคยเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยมาก่อนและก็ในวันนี้ก็ยังคงต่อสายพูดคุยกันกับสสเพื่อไทยสายเหนือรวมไปถึงระดับอดีตแกนนำพรรคไทยรักไทยบางคนถ้าจำกันได้คุณทักษิณได้พูดผ่านคลับเฮาส์ว่าเห็นด้วยกับระบบเลือกตั้งบัตร2ใบตามรัฐธรรมนูญปี 40 พร้อมกับการประกาศเสียงดังฟังชัดว่าผมกลับไทยแน่ ครั้งหนึ่งในรายการแคร์คลับเฮาส์นะคะของ คุณทักษิณนี่แหละก็ได้มีโอกาสสอนน้องร่วมโรงเรียนเตรียมทหารที่ชื่อธรรมนัสรุ่นน้องเตรียมทหาร 25 ว่ารู้จักแต่ไม่เคยทำงานร่วมกันนอกจากตอนที่ทราบว่าเขามาอยู่กับพรรคเพื่อไทยช่วงหนึ่งก็ได้พูดคุยกันบ้างในฐานะรุ่นน้อง และเนี่ยนะคะทางคุณทักษิณก็ตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้นะคะเมื่อคนถามว่ารู้จักธรรมนัสไหม แน่นอนค่ะช่วงของคุณทักษิณเป็นนายกเนี่ยทางร้อยเอกธรรมนัสยังเป็นคนติดตามเสไอซ์นะคะพลเอกไตรรงค์อินทรทัตเพื่อนรักของคุณทักษิณคือต่างจากสมัยคุณยิ่งลักษณ์ค่ะที่เป็นนายกซึ่งตอนนั้นผู้กองธรรมนัสเนี่ยร่ำรวยจากการทำธุรกิจตลาดคลองเตยค้าลอตเตอรี่แล้วก็บริษัทรปภ.ในช่วงปี 53 ถึงปี 56 ร้อยเอกธรรมนัสนะคะได้ดูแลสสเพื่อไทยแล้วก็แกนนำนปชหลายคนค่ะตามประสาคนใจถึงพึ่งได้จนกระทั่งผลงานเข้าตาผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยจึงถูกชักชวนมาเป็นแม่ทัพภาคเหนืออีกคนหนึ่ง อยากจะบอกน้องว่านี่คุณทักษิณพูดนะคะอยากจะบอกน้องว่าเราสร้างนโยบายดีๆเราไปสัญญากับประชาชนแล้วต้องทำให้ได้แล้วประชาชนก็จะสนับสนุนเราเองและธรรมนัสเองก็ต้องคิดว่าวันนี้เมื่อมีเสียงวิจารณ์ก็ต้องฟังแล้วก็ปรับปรุงตัวไปเพื่อเป็นนักการเมืองที่ดีมีอนาคตที่ดี ซึ่งทางคุณทักษิณก็พูดถึงธรรมนัสต่างจากที่เคยพูดถึงบิ๊กป้อมแล้วก็บิ๊กตู่เพราะว่าทางตัวคุณทักษิณนั้นจะใช้คำพูดที่แบบเสียดสีเยาะเย้ยดูถูกฝีมือการบริหารงานของพี่น้องสามปอเป็นอย่างมากอันนี้มันคือภาพสะท้อนความสัมพันธ์ที่ดีแล้วค่ะระหว่างพี่น้องเตรียมทหารและในฐานะลูกเข้านึ่งก็เลยทำให้ร้อยเอกธรรมนัสนั้นคิดข้ามช็อตมองไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ว่าอนาคตในพรรคพลังประชารัฐจะเป็นยังไงแต่ว่าร้อยเอกธรรมนัสนั้นเตรียมการเรื่องของพรรคลูกเข้านึ่งเอาไว้แล้วรอแค่เพียงการเปิดตัวเท่านั้นเองนั่นหมายความว่าตอนนี้นะคะการตั้งพรรคการเมืองใหม่นะคะของร้อยเอกธรรมนัสนั้นได้เตรียมการทุกอย่างเอาไว้พร้อมแล้วละค่ะและเมื่อวานนี้ก็เกิดข่าวลือกันขึ้นมาค่ะทั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากที่ทางคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์นั่นเองสสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลได้มีการโพสต์ Facebook ระบุแล้วค่ะว่าข่าวว่านายกรัฐมนตรีเซ็นคำสั่งปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรแล้วถึงเวลาสงครามของผู้แทนของประชาชนบวกกับประชาชนแล้วลุงคนดีกับประชาชน ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามไปที่ตัวของนายกรัฐมนตรีนะคะถึงประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ปรากฏว่านายกเองก็พูดแค่เพียงสั้นๆแหละค่ะบอกว่าเชื่อมันเหรอ ซึ่งทางด้านของตัวร้อยเอกธรรมนัสเองค่ะในฐานะที่เป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ออกมาพูดถึงกระแสข่าว ที่บอกว่าจะมีการปลด โดยทางตัวร้อยเอกธรรมนัสเองก็บอกไม่ทราบส่วนที่ทางตัวคุณมงคลกิจเนี่ยโพสต์ใน Facebook ก็ยังไม่เห็นยังไม่ทราบข่าวพอถามย้ำบอกว่าจะเอาผิดกับคนปล่อยข่าวไหม ทางร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าเต้เขาไม่ได้ประสงค์ร้ายอะไรกับผมจะไปเอาผิดเขาได้ยังไงเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปหรือเปล่าไม่ทราบต้องไปถามจากเต้ว่าหมายความว่ายังไง ผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อแล้วค่ะคุณผู้ฟังบอกว่าได้พูดคุยทำความเข้าใจกับพลเอกประยุทธ์แล้วหรือยังร้อยเอกธรรมนัสก็ตอบทันทีเลยค่ะบอกไม่คุยกับนายกค่ะแต่ว่าคุยกับรองนายกที่เป็นหัวหน้าพรรคซึ่งเมื่อตอนกลางวันก็เพิ่งไปทานข้าวกับรองนายกรัฐมนตรีมา พอถามต่ออีกบอกว่าแสดงว่ารอยร้าวที่เป็นปัญหาเรียบร้อยดีแล้วใช่หรือเปล่าร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่ายืนยันว่าคุยกับรองนายกและเมื่อวานก็ได้พูดไปหมดแล้วที่แถลงข่าวไปนั่นแหละชัดเจนหมดแล้วไม่มีประเด็นอะไรใหม่ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่ออีกบอกว่าแสดงว่าจะกลับไปเป็นสสอย่างเดียวใช่ไหมร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่า มาจากประชาชนเราก็สู่การเมืองแล้วอย่าไปคิดอะไรมากในการปกครองระบอบประชาธิปไตยเราคือตัวแทนของประชาชนชาวไทยเพราะฉะนั้นเมื่อคุณจะทำอะไรต้องคิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองและพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งเสียงจากประชาชนคือเสียงสวรรค์และในชีวิตก็ไม่ได้คิดจะมาเล่นการเมืองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ยึดติดกับตำแหน่งค่ะ ทีนี้พอผู้สื่อข่าวถามอีกถึงกระแสข่าวนะคะในขณะนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยขัดแย้งกับนายกรัฐมนตรีอย่างชัดเจนใช่ไหมร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่ามีแค่เพียงกระแสข่าวค่ะยังไม่ได้คุยกันกับนายกเลยส่วนเรื่องของการโหวตเนี่ยพูดเสมอว่าทุกอย่างนั้นอยู่ที่หัวหน้าพรรคที่จะให้นโยบายยังไงแต่ว่าทุกอย่างนั้นก็อยู่ที่เอกสิทธิ์เพราะเป็นสิทธิ์ของสสแต่ละคนว่าจะตัดสินใจในเรื่องเสียงในสภาอย่างไรเราไปครอบงำเขาไม่ได้ก็เชื่อว่าสสทุกคนเนี่ยกว่าจะมาเป็นสสเนี่ยเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะพอถามต่ออีกนะคะบอกว่าสถานการณ์เนี่ยที่มันรุมเร้าแบบนี้จะทำให้ร้อยเอกธรรมนัสถอดใจลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีหรือไม่ ทางตัวร้อยเอกธรรมนัสค่ะก็ตอบเลยคุณผู้ฟังบอกว่าผมไม่ยึดติดกับตำแหน่งหน้าที่ซึ่งผมพูดคำนี้เสมอและพอถามต่ออีกบอกว่ามีคนเนี่ยบอกว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยแอบอ้างสถาบันเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวนายกใช่ไหมทางร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าอย่าไปถามเรื่องประเด็นนี้การเมืองเราต้องแยกให้ชัดเจนว่าการเมืองคือการเมืองอย่าดึงสถาบันลงมายุ่งกับการเมืองต้องรู้จักแยกแยะนั่นนะคะ